ผมอยากให้เรานึกถึงเหตุการณ์จริง ๆ แล้วสร้างภาพจำตัวเอง ถ้าตอนนี้ผมถามทุกคนแล้วทุกคน ไม่กล้าเข้าไอ้แท่งเนี้ย หน้างานจริงก็ไม่ต้องเข้ามารอแบบนี้แทน ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแบบเสียโอกาสเราจะตกรถ จริงๆ quiz อันเนี้ยมันง่ายนะครับ แต่ผมแค่ต้องการสร้างภาพจำให้ทุกคน อันนี้ใช่ price action ไหมใช่ไหมครับ อ่าใช่โอเค อันนี้แหละครับ ทำไมดูลังเล <laughs> อ่าใช่ไหมโอเคอ่าใช่นะครับอ่ะอันนี้แหละครับ ใช่นะ โอเค อ่ะอันนี้ครับผม
มันเสมอกันอยู่อะใช่ แต่ว่าเวลามันมีไส้อะคือมันต่างมันจะรู้ได้ไงว่ามันคือ
ครับ
price action เพราะว่ามันมีไส้ด้วยพอดีผมเพิ่งเข้ามาก็เลยไม่รู้
ครับผม โอเค แท่งนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับอ่าอย่างบอกว่าเป็น price action
อ่ะ
อ่า ที่มันจะ เด้งขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วมันทิ้งไส้อะเงินแล้วถ้ามันไม่มีไส้อะครับ
ครับ อ๋อโอเคคำถามนี้ดีมากพี่ ถามก่อนว่าพี่จะรู้ได้ไงว่ามันมันจะเป็นแบบนี้ สมมุติว่าแท่งเนี้ยมันจบมาเป็นสีแดงก่อน แล้วแท่งต่อไปอะครับ พี่จะรู้ได้ไงว่ามันจะจบแบบนี้คำตอบคือเราต้องรอจบแท่งครับพี่ ระหว่างทาง เราก็ไม่เล่น อันเนี้ยผมตั้งมาจาก time frame เอฟ สิบห้า เท่ากับว่าแท่งเนี้ยครับก่อนจบ สิบห้า นาที หรือ time frame ไหนก็ได้ที่เราเล่น ที่เราไปดู price action ใน time frame นั้นนะครับ ต้องรอจบแท่ง เพราะอันนี้ผมเปิด เอฟ สิบห้า ถ้าระหว่าง ห้า นาที สิบ นาที มันยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะจบเป็นแบบไหน จนกว่าเขาจะจบ time frame นั้นๆที่เราเข้าเทรดครับพี่
แล้วถ้าเป็นโค้ชซีจังหวะนี้โค้ชซีจะเข้าเข้าตรงไหนครับ
ต้องเข้าตอนจบ price action ครับด้านบน จนกว่าเขาจะจบจบปุ๊บเราเห็นว่าเขาเป็น price action ปุ๊บเราค่อยเข้าตอนนั้นเลยครับ เหมือนกันสมมุติว่าถ้าเทรดเราเนี่ยนะครับสมมติว่าเราเทรด time frame เล็กๆอะครับ เอ็ม สาม เอ็ม ห้า อย่างเงี้ยเราก็ต้องรอจบเหมือนกัน ห้ามเทรดก่อนแท่งนั้นจบเด็ดขาดครับทุกๆ time frame เลยถ้าสมมติว่าใครเล่นหนึ่งชั่วโมงหรืออะไรก็ตาม เราไม่มีทางรู้เลยครับว่าแท่งนั้นอ่ะมันจะจบยังไงจนกว่ามันจะจบ แล้วเราจะมองว่ามันเป็น price action ระหว่างทางอ่ะมันอาจจะขึ้นไปด้านบนก็ได้แบบห้านาทีแรกครับอาจจะขึ้นด้านบนก็ได้แล้วสองนาทีหลังสามนาทีหลังอ่ะมันอาจจะโดนกดลงมาเป็นแบบไม่ได้เป็นแท่งกลืนกินแบบนี้ก็ได้ครับอ่าเราเลยต้องรอมันจบครับ
ต้องรอย่อก่อนไหมครับค่อยเข้าหรือว่าจบแล้วเข้าเลย
เข้าได้เลยครับพี่เข้าได้เลยครับจบปุ๊บเข้าเลยครับจาก
แล้วเรา
time frame นั้นๆ
แล้วเรา stop loss อยู่ที่
อ่ะถ้าอันเนี้ยมันเป็น สิบห้า สุดท้ายนะครับเราต้อง stop loss ท้าย pattern นี้ครับเพราะว่าอันเนี้ยอ่ะอย่างที่ผมเคยพูดไปมัน เวลาเราเข้าอะครับเราเข้าจากพวกแท่งกลับตัวแท่งอ่าอะไรพวกนี้ครับที่เป็น pattern เพราะว่าถ้าเรามองว่ามันคือการกลับตัวครับมันควรจะกลับตัวเลยไม่ควรย้อนลงมาคือในหัวเราอะเราอาจจะมีภาพว่าไอ้แท่งนี้แหละคือแท่งกลับตัวเพราะฉะนั้นนะครับกราฟมันควรจะกลับตัวไม่ควรย้อนลงมาเกินไส้ด้านล่างแล้วครับถ้ามันโดน เอส แอล ก็เหมือนที่ผมบอกเลยครับพี่ไอ้ลูกบอลเนี้ยผมแค่รับมาแล้วคว่ำมือแต่ผมจะสามารถโยนขึ้นก็ได้เราไม่สามารถเดาได้แต่เราเทรดตามที่เราเห็นพอพี่ว่าแท่งเทียนเนี่ยมันกำลังจะลงมันจะกลับตัวนะเทรดตามนั้นแต่ถ้ามันจะโยนขึ้นมันก็เป็นไปได้เหมือนกันพี่กราฟมันไม่มีอะไรแน่นอนแต่ถ้าเราเทรดตามที่กราฟมันโชว์ให้เราเห็นพอต่อกันเลยนะครับอันนี้ใช่ price action ไหม ใช่นะครับอ่าอันนี้มีสองแท่งเลยผมวงมาสองแท่ง สมมุติเราเจอเหตุการณ์จริงก่อนหน้างานจริง เจอแบบนี้เราจะเข้าไหมครับ ไม่เข้าโอเค อ่าอันนี้ใช่ไหมครับใช่อ่ารอแค่แบบนี้นะครับรอแบบนี้อย่างเดียวอ่าอันนี้ใช่โอเค ได้ไหม อ่าได้โอเคครับแสดงว่าเหตุการณ์จริงนะครับอันไหนที่เราลังเลเราข้ามไปเลยไม่ต้องไปเข้ามันนะครับรอให้มันชัดเจนแบบเนี้ยที่ผมยกตัวอย่างมันเนี่ยผมว่ามันมันก็เยอะมากๆรอแค่ให้มันชัดเจนแล้วเราค่อยเข้าแบบนี้ ลังเลไหม เอาเราเน้นเหตุการณ์จริงๆแล้วกันครับเวลาที่มันเหมือนกำลังจะตัดเป็นเขียวแบบเนี้ยให้เราข้ามไปเลยครับแล้วเราเน้นเฉพาะที่มันเป็นแบบแดงแรงๆแบบนี้ครับถ้ามันเริ่มพังหัวปุ๊บอาจจะตัดกันแบบฝั่งขวาครับเราข้ามนะครับไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเหมือนเดิมพยายามเลี่ยงครับอย่าพยายามชนะมันมันทุกตอนนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับพี่คือจริงๆอ่ะมันเทรดได้แต่ต้องบอกว่าถ้าถ้าเป็นการเทรดครับแล้วอะไรที่เราลังเลแล้วมันแบบมันวัดผล win rate ยากอะครับ ผมก็เลยอยากให้เราข้ามเรื่องการเทรดไปเลยแต่ถ้าสมมุติว่ากลับไปแล้วปุ๊บ sto มันลงมาด้านล่างแล้วเราเราเรารอ พี เอ แล้วเรา buy ไปแล้วมันพลาดเราจะตอบตัวเองได้ครับว่าเราพลาดเพราะอะไรแต่ถ้าอยู่ตรงกลางปุ๊บแล้วเราไปเข้าเทรดบางทีมันก็จะตีกันว่าตกลงเราพลาดเพราะอะไรแต่ถ้าอย่างเงี้ยสมมติว่าเรารอมันต่ำลงมาต่ำกว่ายี่สิบครับเราก็จะรู้แล้วว่าไอ้หน้าเทรดตอนเนี้ยเราพลาดเพราะเราไม่รอมันลงมาด้านล่างเราจะได้จุดแก้ไขเพิ่มขึ้นครับไม่ใช่ว่าแบบมันเทรดแบบนี้แบบนี้แบบนี้จนเราหาคำตอบให้เราไม่ได้ แต่ถ้าเราหาคำตอบได้ปุ๊บผมเชื่อว่ามันจะแก้ไขได้ง่ายง่ายกว่าปกติ